สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมา อบปลา อบปลาเนาะ เฮ็ดของอยู่ของกิน อันนี้เราก็ใส่หมักด้วยซอสภูเขาทอง ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่รสดี บัดนี้เราก็หมักถิ่มไว้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการอบพี่น้อง อบในหม้ออบ อบในหม้ออบไร้น้ำมัน มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเด้นี่พี่น้อง ถ้าได้ยินเสียงนี่คือเสียงฝนตกเด้อ ไทบ้านก็จะมาเฮ็ดกินพี่น้อง อันนี้ปลา เจ๊เอเอามาฝาก เพิ่นขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วเพิ่นก็ได้ปลา เพิ่นก็เอามาต้อนพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเฮ็ดวิธี หาวิธีเฮ็ดกินนี่แหละ มันก็เข้าเนื้อแล้วเนาะ ต่อไปก็สิเอาลงหม้อแล้ว ต่อไปก็สิเอาปลาลงหม้ออบเนาะพี่น้อง หม้ออบไร้น้ำมัน เอาปลาใส่ในนี้เลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว บัดนี้เอาปลาใส่หม้ออบแล้วพี่น้อง ต่อไปเราก็คลุกเลย สุก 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 ตอนนี้เราก็ตั้งเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งเวลา อบปลาก็ประมาณ 160 180 นี่ล่ะ อุณหภูมิเนาะ ตั้งเวลาไป ตั้งเวลาอบปลา เขาบอก อ๋อ ปลาต้อง 200 องศาเลยเหรอ สิฮ้อนแฮงบ่เด้พี่น้อง เอาเป็น 180 ก็พอเนาะ มันฮ้อนแฮง แล้วสิตั้งประมาณ 15 16 นาที แค่นี้ก็โอเค เอาเวลาไปนั่งทำอย่างอื่นต่อ แค่นี้ก็โอเคแล้ว บัดนี้เราก็เอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อเนาะ ตั้งเวลาละ เอาประมาณอันนี้ 180 องศาเนาะ แล้วก็ 15 นาทีก่อนอันดับแรก แล้วเราค่อยมาปรับมันเนาะพี่น้องเนาะ มาค่อยแยงมันเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนี่ย เพราะเขาเขียนบอกว่าปลาเนาะ 200 อย่างนี้องศา ตรงนี้ก็เอา 180 ก่อน ระหว่างที่รอปลาสุกเนาะ เราก็มาเบิ่งวิวเนาะพี่น้อง มาดูวิว ฝนตก ในวันเข้าพรรษาวันนี้ ฝนตกเบิดมื้อเลย วันอาสาฬหบูชาเมื่อวาน วันนี้วันเข้าพรรษา ฝนก็ตกเบิดมื้อเลยพี่น้อง ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ บรรยากาศเป็นใจ เฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้าน ในระหว่างรอปลาสุก เราก็มาดื่มกาแฟกัน เขาช่องคาปูชิโน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดชงเองนี่ล่ะ บ่ต้องใส่เบิดซอง ใส่ครึ่งซองก็พอ ประหยัด ประหยัด เราก็มาเปิดดู ป๊าด เหลืองอุยหุยแล้ว กลิ่นหอม กลิ่นหอม ต้องอีกรอบหนึ่งยังไม่สุกพอดี มันสุก มันสุก เอาอีก เอาอีก กลับมาหมุนเวลา เอา นี่แหละ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็มาเบิ่ง มันบ่ทันสุกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวใส่อีกเนาะ เพราะว่าเข้าไปทีละห้าตัว ทีละสี่ตัว เอาไปกองกันอยู่ข้างใน มันก็บ่สุก เราก็เลยเอาเข้าเทื่อละสี่โต ห้าโตเนาะ อันนี้เอาออกไว้ข้างนอกก่อน ต้องมาพลิกนั่นน่ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็ได้ปลาแล้วพี่น้อง ข้อยกินไปแล้วโตหนึ่ง แซ่บ นัวยั่วๆ กินแบบว่า ธรรมชาติ ธรรมชาติอะ รสชาติธรรมชาติบ่ <laughs> บ่ได้จิ้มน้ำพริก แต่ก็บ่ชาติปานใด เพราะเราใส่รสดีเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปก็จะจัดการกินจ้า แหยมไปลอยได้บาดนี่ เผ็ดไข่อ่ะ แซ่บหลาย เอาละ คลิปนี้ก็พอแค่นี้จ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ต่อไปก็จะเมี่ยนละจ้ะ เมี่ยนละจ้ะ เมี่ยนปลาละ